สวัสดีครับทุกท่านครับ เอฟ ซี ของช่องอีสานแอ๊บแบ๊วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเลขของอาจารย์ชัดอาจารย์เข้ธรรมบารมีนะครับ เป็นเลขชุด สอง ตัว ชุดที่ หนึ่ง ชุดแรกนะครับ กลับไปดูงวดเมื่อกี้ก็วันที่ สอง พฤษภาเลขของอาจารย์เข้เข้านะครับ เป็นเลขกระดก เก้าห้า เป็นเลข ห้า หางนะครับ เป็นเลข ห้า หาง เก้าห้า กระดกเป็น หกห้า นะครับ ซึ่งผลรางวัลก็ หกห้า ล่างนะครับ อ่ะ วันนี้ สอง ตัวชุดแรกนะครับ เน้นให้เลยนะครับ มี หนึ่งสาม ห้าสาม และ สี่ศูนย์ ครับ เน้นให้ที่ หนึ่งสาม และ ห้าสาม ครับ นะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ชัดอาจารย์เข้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ลาวพัฒนาเป็นตั้งใดของปูฤาษีบุชงนาคราชเข่านะครับ ลาวพัฒนาวันที่ สาม พฤษภาคม โอ้ จังจัง อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เทิดไทยบูชา นาคาเทพพระองค์พระทรงมาแดนจะ